ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีซคุง Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วทำไมตอนผมถ่ายคลิปเนี่ย ฝนมันต้องตกด้วยนะครับ แต่จะทำให้ฝนหยุดตกเฮสเกเรตัน bye bye นี่นะครับผมมี mod มานำเสนอก็คือ mod Level Up นะครับ ซึ่ง mod นี้ถือเป็น mod ที่ผมคิดว่าน่าจะดีพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันทำให้พืชของเราโตเร็วนั่นเอง เราลองทุบนะครับ ทุบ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 มานะครับจะทุบเสร็จแล้วนะครับ เราจะยืนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ก็วิ่งออกไปสักพักหนึ่งนี่ ซึ่งผมคิดว่า mod นี้นะครับ เป็น mod ที่ดีพอสมควรนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากก็เถอะนะครับ เป็น mod ที่ผมคิดว่าดีนะครับ mining นะครับ ถ้าคุณอัพทุกๆห้า ถ้าจะมีโอกาสที่คุณมันมันไม่ได้มีโอกาสมันจะบอกว่าคุณจะสามารถทำให้มันขุดเร็วขึ้นได้นะครับ ต่อไปก็คือถ้าบวกอีกหนึ่งก็คือคุณจะมีโอกาสได้ อะไรอะอ๋อแร่สองก้อนนะครับ ก็เหมือน อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีโอกาสที่จะสามารถ random คีออกมาได้นะครับ แล้วก็เป็นบวก damage ทุก item เลย อันนี้คือเราสามารถใช้เป็น super block ได้ก็คือบางทีจะมีอาจที่มันตีไม่เข้านะครับ แล้วก็จะลบ damage จากม็อบนะครับ wood cutting นี่ก็คือสามารถจะได้ไม้ที่มากขึ้นจากการที่เราตัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างใต้แล้วกันนะครับ ส่วน Forge เนี่ยผมจะสอนลงใหม่ดีกว่า คลิปนั้นมันอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะผมเสียงเบา Smelting ก็คือคุณสามารถอะไรได้ไง Smelting Speed นี่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะ แต่ว่าไอ Archery เนี่ย Arrow Speed ก็คือเวลาคุณยิงไปเนี่ย Arrow มันจะเร็วขึ้น ส่วน Bow Drawback Speed ก็คือเหมือนจะทำให้แบบเราง้างธนูเร็วขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเราจะ falling damage น้อยลง sprint จะเร็วขึ้น อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ Cooking ก็คือคุณสามารถได้ของ คุณสามารถได้อาหารสองอัน แล้วก็การทำอาหารจะเร็วขึ้น Sneaking ก็คือคุณสามารถ sneaking ได้เร็วและว่าม็อบจะทำอะไรในเวลา sneaking เราจะกระเด็นออกมาได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ everyone bird plus cross go see ก็คืออันนี้อาจจะทำให้พวกนี้มันเร็วขึ้น เร็วขึ้นส่วนช้าง wheat dog ก็คือเราสามารถได้ wheat สองคูณสองจากที่เราเคยได้จากอันเดิมนะครับ Fishing ก็คือเราสามารถ มันเหมือนทำเบ็ดได้นะครับ เป็นเหยื่อนะครับ มันจะมีเหยื่อเหมือนมีเหยื่อ แล้วก็ fish เนี่ยปลาเนี่ยจะได้มากขึ้นนะคะ digging ก็จะแบบว่า digging up loot แล้วก็ flint from gravel อย่างนี้ก็คือเราอาจจะได้ flint จาก gravel มากขึ้นนะครับ แล้วก็ digging up loot นี่คือเหมือนได้ของเยอะขึ้นนะครับสำหรับ mod นี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ นอกจาก level up และไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงมีหนึ่งในสามนะครับ mod แม่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ส่วนบ้านนี้สร้างเสร็จไปแล้วเป็นบ้านของผมเอง อันนี้คือเกาะบนลอยฟ้านะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ จะสร้างเสร็จในภายหลังนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ลาลา